รีวิวตัวแรกไปแล้ว สี่ศูนย์สอง อ่ะมันรู้สึกว่ามันรอยแบบเกินไป ก็เลยตำตัวนี้มาเลยค่ะ เจ็ดศูนย์หก มาผสมกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ
ศูนย์สอง
ซึ่งต่อบอกเนาะว่ามันรู้สึกว่าแบบเอ้ย มันแบบโดดไปอ่ะ โดยรวมก็คือเนื้อเขามันแบบโอเคมากนะคะ ซื้อเพิ่ม เห็นไหมคะ มันจะแบบผสมแล้วมันรู้สึกแบบเอ้ย โอเคได้อะทุกคนเห็นเนื้อไหม ลื่นแล้วก็มีความแบบเงาเงานั่นแหละคือสาเหตุว่าแบบตอกถึงบอกว่า เฮ้ย มันโอเค ทุกคน ตัวเนี้ย มันโอเค อืมทุกคน เกลี่ยไปเลย ให้ดูครึ่งหน้า เผื่อใครยังไม่เคยดูรีวิวนะคะ ตอกก็จะให้ดูครึ่งหน้าไปก่อน พอดีมาก ดูความเล่นแสง อุ้ย ผม อืม ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ อ่ะ ทุกคนเห็นไหมคะ มันแบบกบดี เนี่ย เนี่ย มันพอดีผิวแล้ว ทุกคน จบ คอนซีลเลอร์ตัวนี้คือแบบจบ เนี่ย รอยดำก็คือจบเนี่ย ตอนนี้ตอกก็คือใช้อยู่ทั้งหน้า บอกจริงค่ะ ไปตำค่ะ